ดอกไม้ฟาร์ม ไก่ย่างเขาสวนกวางขอนแก่นจ้า พามากินส้มตำไก่ย่างอร่อยๆ จ้าเพื่อนๆ พาชมบรรยากาศการกินอย่างสนุกสนาน <laughs> แซ่บหลายพี่น้อง จะพากันกินเอา กินเอา กินเอา <laughs> ชมบรรยากาศการกินเด้อ พาคุณยายมากินข้าวแซ่บๆ ตำไทย ตำลาว อ่อมหมู ไก่ย่างพุ้นนะ ยายแหนกระดูกเป็นตาแซ่บ ตาแซ่บพี่น้อง พุ้น แซ่บหลายพุ้น บ่ปากบ่ติ่ง เอาเข้าไป กินเข้าไป แซ่บหลาย โอ้ย ส้มตำกะเผ็ด ส้มตำแซ่บๆ เลย ส่วนไก่ย่างกะแซ่บจ้า มากินเด้อจ้า ดอกไม้ฟาร์ม ไก่ย่างเขาสวนกวางขอนแก่นจ้า เพื่อนๆ อิ่มแล้วเพื่อนๆ กลับบ้านได้จ้า